สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธี เปลี่ยนลูกบิด กีตาร์ที่หักนะครับ เวลาที่เด็กๆเล่นแล้วหรือว่า รุนแรงเกินไปนะครับ หล่นแตกลูกบิดตรงนี้มักจะหักนะครับ แล้วก็ต้องรอเป็นเดือนๆกว่าที่จะเอาไปร้านซ่อมเดี๋ยววันนี้แอดมินจะแนะนำวิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับง่ายมากเปลี่ยนลูกบิดนะฮะ หนึ่งนะครับต้องไปหาซื้อลูกบิดอะไหล่สำรองมาก่อนนะครับเราก็จะดูด้านหลังตรงนี้นะครับว่ามันเป็นลูกบิดด้านไหนสาย ที่เท่าไหร่ลูกบิดสาย สาย3สาย4ก็ว่าไปนะครับบอก ที่ร้านให้รู้ว่าลูกบิด ถ้าเป็นได้เอากีตาร์ไปเทียบนะว่าลูกบิดข้างไหนส่วนมากที่ร้านก็จะไม่ค่อยบอกเรานะร้านขายทั่วไปว่าลูกบิดอันไหนชิ้นไหนเพราะว่าลูกบิดสองข้างนี้มันไม่เหมือนกันนะเห็นไหมครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันก็จะเรียงมาข้างนี้ถ้าเอาลูกบิดข้างนี้ไปใส่ข้างนี้ไม่ได้นะครับต้องให้ถูกข้าง เนี่ยเห็นไหมลูกบิดต้องเป็นของข้างนี้ซื้อมานะฮะก็ อันละประมาณ 60-70 บาทแล้วแต่ร้านนะครับ ซื้อมาให้ถูกข้างนะครับ ถ้าเอาลูกบิดข้างนี้ไปใส่ข้างนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับ รูมันไม่เหมือนกันมันสวนทางกันเลยนะต้องระบุว่าเป็นลูกบิดสายที่เท่าไหร่นะครับไปบอกที่ร้านได้ถ้าร้านรู้จริงแล้วก็จะหยิบให้ถูกต้องครับเอาทำเลย ครับเมื่อซื้ออะไหล่มาเรียบร้อยแล้วครับเราก็เตรียมครีมนะฮะแบบนี้นะครับ ใช้ครีมนี่นะครับ หนีบนะครับแล้วก็บิดหมุนตามการตั้งสายนะเช็คสาย คลายนะครับผ่อนสาย ถ้าเราหมุนด้านนี้ มันขึ้นนะเดี๋ยวสายขาดหมุนให้ถูกทางนะเหมือนกับการบิดตั้งสาย ครับคือใช้แทนลูกบิดตัวเก่าที่หักไปนะครับ เพื่อลดความตึงของสายนะครับ พื้นที่อาจจะจำกัดหน่อยหนึ่งครับแต่ค่อยๆทำนะ ปลดสายออกเลยครับ ร้อย ถ้าเสียดายสายก็ค่อยๆหมุนออกนะครับเพราะว่าต้องประหยัดสายนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี <laughs> แต่ถ้าไม่เสียดายสายนะครับก็เอาครีมตัดสายทิ้งไปตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้ครับ อย่าเพิ่มภาระให้ผู้ปกครองนะฮะ เอาละต่อไป เราจะใช้ไขควง หมุนลูกบิดเก่าออกครับ ตรงนี้นะครับ หมุน ใช้ไขควงหัวเล็กนะไม่ถ้าใหญ่เกินมันจะเข้าไม่ได้นะครับ ไขควงก็ดูรูของมันนะครับเนี่ยแบบนี้ ประมาณนี้ฮะ ครับใส่เข้าไปหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นาฬิกาหมุนไปทางนี้นะหมุนทางนี้แต่เราจะคลายออกนะครับต้องหมุน ทวนเข็มนาฬิกาหมุนทางนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม หมุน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  ตัวที่สอง หมุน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  หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับหมุนออก คลายเกลียว นี่ฮะ เห็นไหมสองตัว เสร็จแล้วดึงออกได้เลยดึงออกได้เลย เห็นไหมครับหน้าตา DJ อะไรแท้ยามาฮ่า ลูกบิดจะมี2แบบนะครับจะมีแบบไม่มีที่เปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวบิดแป้นบิดนะฮะ อันนี้ไม่มีสกรูตรงนี้ครับถ้ามีสกรูแบบ ตัวเก่าของมันนะฮะแบบนี้ฮะ เนี่ย มันก็จะสามารถเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ได้แต่โดยทั่วไปแล้วร้านอะไรจะไม่ขายเฉพาะตัวนี้นะฮะ แต่ เนี่ยเห็นไหม แต่เขาจะขายเป็นอันนะเป็นชิ้นบางครั้งก็ขายยกชุดเลยไม่ขายอันเดียวนะครับขายยกชุดเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ถ้าอันนี้มันหักหรือหลุดเนี่ยไขปรับเปลี่ยนได้แต่ว่าอีกรุ่นแบบนี้นะครับขาดแล้วขาดเลยนะฮะเนื่องจากหาอะไรแบบนี้ไม่ได้เอาแบบนี้นะฮะ ครับก็ใส่เข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะใส่นะฮะ อะไรของที่เราซื้อมาเปลี่ยนนะฮะมันก็จะหนาสูงกว่า ตัว ลูกบิดที่ติดมากับตัวกีตาร์นะครับแต่ก็ใช้ใส่กันได้ครับจะมีความเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยเช่นความสูงอะไรประมาณนี้ใส่ไปได้เลย เอาใส่เข้าไป ขันน็อตกลับคืนนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับขันเข้าหมุนตามเข็มนาฬิกา อย่าเพิ่งขันแน่นทีละข้างนะครับขันแค่พอตึงมือสักหน่อยหนึ่งก่อน ตัวที่สองใส่เข้าไป นี่ก็ ตัวที่สองนี้ตึงเลยนะครับเพื่อจะได้กลับมาย้ำ น็อตตรงนี้สกรูตรงนี้ลงไปอีก ครับเรียบร้อยยังน้อยหนึ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เดี๋ยวใส่สายเลยครับ ถ้าเป็นสายเดิมที่มันงอๆต้องคลี่ด้วยความระวังนะเบาๆไม่ต้องคลี่จนแบบตรงเป๊ะนะครับ เดี๋ยวมันขาดมันหักนะครับหลังจากที่สายลวดที่มันงอไปรอบหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวกลับมา ดึงออกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันขาดนะครับ แค่นี้พอใส่เข้าไป ใช้ข้างที่งอๆเนี่ยเสียบเข้าไปก่อน แล้วก็หมุน ครับหมุนเก็บสายครับ เวลาพันสายนะครับให้สายเนี่ยมันพันลงไปด้านล่างตรงนี้นะฮะไม่ใช่ขึ้นมาบนยอดนี่นะเดี๋ยวมันทับกัน แล้วก็เมื่อสายตึงพอประมาณแล้วก็วางลงไปใน นัดตรงนี้นะครับร่องนัด โอเคเรียบร้อยขึ้นสายต่อไป นำไปปรับตั้งสายเข้าคีย์เล่นได้เลยครับ เวลาเล่นเหงื่อเค็มนะครับมันทำให้สายขาดไวเกิดสนิมนะครับอย่าลืมใช้น้ำมันเช็ดสายนะครับน้ำมันเช็ดสายทำความสะอาด ลูกบิดอะไหล่ที่ไม่มีสกรูขันวันนี้นะคุณภาพจะไม่ค่อยดีนะครับสู้ลูกบิดที่มีสกรูขันวันนี้มันนิ่มกว่าครับ ลองเสียงเลยครับ